บัดนี้มาเบิ่งอันนี้พี่น้องจำมันเฮือนหลังนี่ได้ว่าหม่องอัน ของเสี่ยนวดผมเคยมาถ่ายควายเพิ่นเนี่ยแต่ก่อนนี่เพิ่นเฮ็ดอยู่ส่วนนั่นครับเนี่ยคันผู้ใดติดตามผมประจำ เพิ่นสิเฮ็ดกระท่อมอยู่หั่นน่ะใต้กกเกียนะครับ แต่ว่ามื้อนี้กระท่อมเสียแล้วมาเฮ็ดใหม่แล้วเด้พี่น้อง นี่ <laughs> เห็นบ่นั่นน่ะ เดี๋ยว ผมกำลังย่างเลาะหาทางขึ้นอยู่นี่ อยู่ไสบันไดแม่
เห็นบ่ห้อยเขาขุด
เนี่ย
นั่นล่ะ
เนี่ย
มันดีบ่อยู่
โอ้เนี่ยเหยียบนี่ขึ้นเนาะนี่แม่
อยากเป็นนอน
โอ้แล้วลังหา เมาเบียร์มาเซ่ตกเองแต่คือว่าเฮ็ดบันไดขึ้นดีๆ <laughs> โอ้ย วันนี้อันนี้ ไฟกับลวดเนี่ยเอาไว้หยังเอาไว้กันควายไว้มันหนียามมื้อแลงติ
กล้วยน้อยออกไป
เอาทางนี้มันก็สิบ่ไปคือเก่าติครับ
ตัวมันย่าน
โอ้
มันดาดแต่ละมัน
อ๋อโอ้ยเนาะพี่น้องเฮามีไฟโซลาร์เซลล์เด้นั่นแผงโซลาร์เซลล์เพิ่น นั่นแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ต่อมามี หม้อแบตมีหยังเก็บไฟได้แล้วก็มีไฟไว้ถ้าห้วยมันหาเจ้าของลงมาเหี่ยวยามมื้อแลงก็สิบ่
อันจุ่มนี่เฮ็ดไฟหลอกแล้ว
อ๋อเฮ็ดไฟหลอกบ่มีเนาะ
มันย่านแล้ว
แต่ว่านี่เด้อพี่น้องเฮานี่เห็นบ่นี่พุ่นล่ะโอ้เราก็สร้างคิดได้เนาะคนเนาะ หม่องนอนเด้อพี่น้องเฮานี่เห็นบ่นี่ โอ้ยบ่เพื่อชีวิตอีหลีเฮ็ดบ่ได้เด้ครับ <laughs> บ่เพื่อชีวิตอีหลีเฮ็ดได้บัดนี้จักหน้อยหน้าฝนสิมาแล้วเฮ็ดหลังคาเด้อบัดนี้แม่ เออเนาะพี่น้องเฮาคนอยู่ได้แล้วหม่องนอนคนคักๆเด้พี่น้องเฮาน่ะ หม่องนอนเฝ้างัวเฝ้าควายเฝ้าไก่เฝ้ากาเลยเด้นั่น หม่องหันเป็นหม่องพักซื่อๆเนาะแม่เนาะ นั่นหม่องหลอกแต่ว่าคนอยู่นี่ เห็นว่าพี่น้องเฮา บางครั้งคนเฮามันก็บ่ได้ต้องการนี่หยังกระดอกกระเดี้ยดอกนะครับผมอยู่ง่ายๆกินง่ายๆนะครับผมเนี่ยอยู่ง่ายๆกินง่ายๆนะครับผมเป็นว่านี่นอนหลับคือกัน บรรยากาศดีซ้ำพี่น้องเฮาลมเย็นๆมาตอนนี้เช้าหนาวแล้ว อากาศ เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้วยามมื้อแลงลมเย็นมาเรื่อยๆทงหน้านี่พี่น้องเฮานอนโอ้ยหายใจโล่งสบายครับพี่น้องเฮา จักหน่อยฝนห่ำดอกม่วงมาอีกนี่ก็สบายนะพี่น้องเห็นบ่นี่ บางทีชีวิตคนเฮามันก็บ่ได้ต้องการนี่หยังกระดอกกระเดี้ยดอกนะครับ นี่เฮ็ดง่ายๆอยู่ง่ายๆนั่นน่ะอยู่ได้นอนได้อีหลีเด้อพี่น้องเฮา แต่ว่าก็ อย่าให้ดีเอาอีหยังแอมนี่ก็ดี <laughs> เอา ผ้าไว้นิ้วไว้แอมเป็นหลังคาได้ก็ดีเด้อแม่แต่ว่ากันผู้เพิ่นง่ายๆมันก็บ่ได้ขึ้นไปปานผมหรอกพี่น้องมันก็ซ้ำนี่มันก็อยู่แล้วนี่นะครับผมลมทั้งๆมันเย็นสบายเลยเด้พี่น้องเห็นบ่ นี่ล่ะสร้างบ้านบนต้นไม้ของแท้เลยเห็นบ่นี่ นี่ของแท้เลยเด้พี่น้องเฮาแล้วก็บ่แม่นว่านั่นเด้มีไฟโซลาร์เซลล์ มีไฟโซลาร์เซลล์แผงบักใหญ่เลยนะพุ่นล่ะ มีไฟ เห็นว่าพี่น้องขึ้นไปนี่ แต่ว่าส่งอยากระวังแน่ลังห้าเมาเบียร์เซ่เท่าไหร่ก็พยายามดูแลเจ้าของดีๆนะครับผมกับ <laughs> ผ่านนั่น <laughs> พี่น้องเขาสุดยอดเลยเด้อแต่ว่ามื้อนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ผมก็เลยบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังนะครับ มันก็เป็น ห่านเป็นหยังขึ้นไปดีๆแล้วเพิ่นก็นอนล่ะพี่น้องเฮาเฮ็ดดีอยู่นะครับ ผมเย็นสบายดียามกลางคืนก็นอนได้ยามกลางเว้นก็นอนดีครับพี่น้องเฮา แล้วก็ยามมื้อเช้าก็มาหาตักฝุ่นขี้งัวขี้ควายไปขายนี่ จากกระสอบละ25แต่ว่าให้เอาไปส่งนาไปยายให้พร้อมเป็นสอบละ40ครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับผม เอาสาระดีๆจากผมครับก่อนฮักคนค้นชีวิตครับ